ท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนนะครับ ซึ่งตอนนี้ กอง ทีมผ้าป่าแล้วก็ของแต่ละกลุ่มแต่ละรุ่นก็กำลังนำมารวม อยู่ที่โรงเรียนนะครับ ซึ่ง จะมาทำการทอดถวายนะครับ อันนี้ม.3 สวัสดีครับอาจารย์ดีใจไหมปลื้มใจไหม
โอ้ดีใจมากครับ ดีใจมากเลยที่หน้าศิษย์เก่าได้มา
เนาะ ครับ มาสม
นำผ้าป่ามาทอด
ค่ะ
เพื่อที่จะ
ยืนคุยข้างข้างข้าง
ก็ ขอต้อนรับแล้วก็สวัสดีนะท่านศิษย์เก่าทุกๆรุ่นนะคะของ
คือเป็น
ไปสืบสานต่อ
เราชาวขาวแดงนะคะ
ให้มีการสร้าง
การ
จุดประสงค์ก็คือการสร้างอาคารเรียน
แห่ต้นดอกเงินของเราตามกำหนดการ
ครับ
นะครับ
นั้นนะคะเราจะเริ่มเวลา
หลังใหม่
อาคารหลังใหม่เนาะ
นะครับ งบประมาณในการก่อสร้างก็ 30 ล้านกว่า
13:30 น.นะคะ ตอนนี้ก็เลื่อนเลยมาจนถึงเวลา
นะครับขอขอบคุณ
ครับ
แขกผู้มีเกียรติและก็ศิษย์เก่าทุกท่าน
14 นาฬิกา
ครับปลื้มใจเนาะ
ครึ่งใช่ไหมมืด
นี่ก็จะทำแห่จะแห่ใช่ไหมครับ
จะแห่ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองโมงครับ
14 แล้วนะคะ ก็จะขออนุญาตนะคะท่าน
อ๋อตอนนี้กำลังรอ
นั่งรอ
ที่
อีกหลายคณะอยู่ครับ
มาถึงถ้าท่านจะรับประทานอาหารก็
ครับผม
ครับ
เชิญที่บริเวณนะคะ
ไงก็ขอสอนโมทนาด้วยเนาะอาจารย์
ครับ
เราจะรออีก
เนาะนี่เขาใส่เหมือนกันนี่รุ่นใส่เหมือนกัน
ครับ
ประมาณ
นะจ๊ะ
ครับโอเคขอบคุณ
20
ครับ
มากครับ
นาทีนะคะเพราะว่าตอนนี้
ครับขอบคุณมากครับ อ๋อ
เรายังมีบางคณะที่ไม่ประสงค์จะเข้ามาในโดมจะรออยู่ตามจุดนะคะดังนั้นเราก็จะได้เริ่มตั้งขบวนนะคะเราจะแห่ต้นดอกเงินของเรารอบหมู่บ้านเราจะได้เริ่มขบวนแห่นะคะ
อ๋อ
ซึ่ง วันนี้นั้นนะคะเราจะมีศิษย์เก่าหลายๆรุ่นนะคะมาทั้งรุ่นเล็กนะรุ่นคุณพ่อคุณแม่นะคะรุ่นน้องๆลูกหลานด้วยทั้งที่เรียนอยู่แล้วก็ที่สำเร็จการศึกษาไปนะคะเราจะมาร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาให้กับโรงเรียนบ้านปริงเพื่อเป็นทุนในการสร้างอาคารเรียนหลังที่2นะคะวันนี้ก็ยินดีต้อนรับผ้าป่าทุกๆท่านนะคะซึ่งหลังจากขบวนแห่กลางคืนเราก็จะมีการสมโภชนะคะโดย การจ้างวงดนตรีมาตอนนี้นักดนตรีมาแล้วนะคะนำเครื่องดนตรีมาค่ะก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บริเวณโดมนะคะ ท่านที่ หลายท่านดูแล้ววางช้อนเล่นโทรศัพท์ก็น่าจะรอรุ่นที่มาที่หลังเดี๋ยวทานข้าวแล้วเราจะตั้งขบวนกันค่ะขอบคุณท่านคุณพี่ดาลิงมณีศรีนะคะที่ ท่านได้มาบริการในการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ด้วยขอบพระคุณอย่างสูงนะคะถ้าทางโรงเรียนต้อนรับกับตกบกพร่องประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะแล้วก็อยากให้ท่านได้ช่วยบริการตนเองในเรื่องอาหารนะคะพอตอนนี้ลูกๆนักเรียนเราก็เป็นศิษย์เก่าเช่นเดียวกันนะก็อยากจะร่วมขบวนแห่ด้วยคุณครูก็ดูแลไม่ทั่วถึง
ครับ อ๋อนี่มาจากไหนครับเนี่ยอ๋อนี่ไง
ที่มา เชิญค่ะคุณจักรพงศ์รับลูกศิษย์แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มขบวนแห่เลยนะคะเราจะเริ่มเลย
อ๋อ สนุกลูกศิษย์ อ๋อ สวัสดีครับสวัสด
นักรำก็หลังจากแห่เสร็จก็มา
ี ดูสิน่ารักจังเลย
พบคุณครูจักรพงศ์นะคะ จะพาไปแต่งตัวนะคะคุณครูบอกว่าคณะจิตเวช
จ้ะครับ
พบหัวหน้าคณะด้วย พอโรงพยาบาลค่ะ
สีสัน
คนที่จะอยู่ในคณะจิตเวชได้ก็ต้องเป็นผอ.จิตเวชนะคะ ท่านจะพาไปแต่งตัวนะคะร้านเขาเร่งเวลามา คณะ ณะนี้ทานข้าวก่อนไหมคะหรือจะออกแห่เลย เดี๋ยวคุณครูอยากถ่ายรูปด้วย นะคะ ท่านเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะคะในเรื่องของการจัดผ้าป่าในครั้งนี้นะคะ
กับข้าวอร่อยไหม อร่อยไหมกับข้าว
ก็ ท่านบอกว่ารีบๆจัดนะตอนแรกว่าเราอยากให้จัด ครูจักรพงศ์บอกว่ารีบๆจัดไม่รู้ผมจะได้อยู่ก็รับใช้ผ้าป่าอีกนานเท่าไหร่
ไก่ตกลงอ้าวคุณแม่ขาสวัสดีครับ ตกลงไก่สุกไหมไก่
นะคะ ก็เลยได้รีบๆจัดนะคะลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะคะ
สุกนะ
ได้เห็นคุณครูนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะออกแห่เลย
อันนี้รุ่นไหนเนี่ยสวัสดีครับรุ่นไหนคะเนี่ยสวัสดีครับอ๋อเหรอ
เราจัดป้ายนะคะ
มันมีสองคนล่ะ
เดี๋ยวกลางคืนมันจะสวยงามมากเลยนะคะ
ไงก็เห็นเต็มที่เนาะวันนี้เนาะ อืม
กลางวันก็จะดูระหองระแหงนิดนึงร้อน
อ้าวสวัสดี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 เจอกัน
เพราะว่ากลางคืนนะคะการคลายอยู่นะคะ
ดูก่อน สวัสดีสวัสดีสวัสดีอ๋อเป็นบริการฝ่ายดูแลอาหารเนาะสวัสดีสวัสดีจ้า
แล้วกัน บริการ จิตเวช
มีอาหารการว่ามี อะไรโปเปียะด้วยเนาะสุดยอดเลย
พร้อมแห่นะคะไม่พร้อมทานนะคะ
ทางโรงเรียน อ๋อทางคุณครูดูแลเรื่องอาหารการ
แห่เลยอ้าว ขบวนนะคะที่เดี๋ยวถ้าใครบางรุ่นบอกว่าให้เราสงแห่เราขึ้นมาแห่
มีของกินของรับประทานขนมจีนก็มีแกงสายบัวมี สวัสดีสวัสดีครับคุณครูอร่อยเนาะอ๋อดีจังเลย
ถ้าเราจะแห่จะนั่งรถหรือว่าจะเดินนะคะเรามีรถ
จากนั้นก็เป็นฝ่ายบริการ
ยาวนะคะ นั่งเลย
ตำส้มตำด้วยโอ้ยน่ารักจังเลยหลานโอเคเนี่ยหนูตำสูตรอะไรคะเนี่ยอร่อยเนาะอร่อยแน่นอนเลยใช่ไหมครับ
รถแห่เราท่านผู้บริการ
เก่งเก่งเก่ง เนี่ยคือเป็นฝ่ายบริการดูแลเรื่อง
เตรียมที่บนเวทีสด
โภชนาหารเนาะค่ะมีครูเป็นพี่เลี้ยงดู
อย่างโปรดิวเซอร์บนรถแค่นั้นเองมันปรุงสดนะคะ วันก่อนน้องชายที่เมื่อคืนนะคะ ถ่ายรูปให้เขาอ๋อ กล้องใหญ่ไม่อยากได้กล้องใหญ่
อันนี้รุ่นเท่าไหร่ฮะเนี่ยรุ่นเท่าไหร่ครับ
นะคะ
รุ่นเท่าไหร่จ๊ะ
ก็
หมื่นรุ่นเท่าไหร่นะครับ
คึกคืนเทศกาลสงกรานต์นะคะ
อ๋อรุ่น 24เนาะ 24ไหนอะ
วันนี้ก็ทอดผ้าป่าสามัคคีและโรงเรียน
ฮะ ผมตามรุ่นไหนครับรุ่น 24เหรอ
วันที่ 16 เมษายนก็เป็น
อ๋อจบแล้วนี่ก็คือไปต่อที่อื่นเนาะอันนี้รุ่นล่าสุดที่จบเพิ่งจบไปเมื่อ 2ปีที่แล้วนะครับ
กิจกรรมทางวัดนะคะรดน้ำดำหัวสรงน้ำพระนะคะ
อืม
เราก็จะ
สวัสดีสวัสดีอ๋อรุ่นไหนเนี่ยสวัสดีครับ
ดำเนิน ลงในนะคะให้กับ้ศิษย์เก่าเราทุกรุ่นนะคะซึ่งบางรุ่น
โอ เหรอ โอ้ดีใจดีใจเป็นไงอบอุ่นเนาะเจอเพื่อนเพื่อน
วันนี้ที่ทำงานราชการนะคะ
รุ่นนี่น้องหมดนี่เลย
ราชการยังไม่หยุดนะหยุด 13 นะคะก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับเพื่อนๆพบกับเพื่อนๆโทรศัพท์มาแจ้งคุณครูคุณครูคะ
เออสวัสดีสวัสดีครับ นี่รุ่นเดียวกันเหรอ โอ้ดีจังเลยเนาะ อาหารจะเป็นไงเจอเพื่อนเพื่อนดีใจอบอุ่นไหมดีใจเนาะ
ที่ทำงานนี้ยังไม่หยุดเลย
กี่ปีถึงได้เจอกันที
แต่ก็มีตัวแทนบางท่าน
กี่ปีหลายปีเนาะ
ยังคงอยากมาร่วมนะคะ
เจอพี่ยามบ่อยไหม
เชิญค่ะ
โอ้เพิ่งเจอเหรอแล้วรู้สึกดีใจไหมเจอเพื่อน เหรอ
นะคะ
อบอุ่นดีเนาะ ต่อในรุ่นนั้นมีกี่ท่านครับ
วันน้าตัวแบบ
อันนี้กี่ทีนะไม่เป็นทางรุ่นในรุ่นนั้นมีกี่ท่านครับ
อากิจองบานเวที ต้องแรกจองบานที่ด้วยแบบไหน
52 เยอะนะ มันไม่มีทับนะ
ไทยปีรอบของนู้นไทยปีรอบบ้าง
สองรุ่น
เบเบรอย
อ๋อ
มีห้องกอ รุ่นนี้มีห้องกอห้องขอค่ะ
ครับ ไม่มีทับใช่ไหมเป็นกอขอเอาขออนุญาตนิดหนึ่งปัจจุบันรุ่นนี้ยัง
กิโล
มีใครตายจากไปบ้างไหมมีไหม
นั่งดนตรีห้อยอยู่ตรงไหน มันจะรั่ว
มีตายก็มีอยู่ก็มี
อยู่ก็มีเนาะ
เนี่ยอยากเรียนการนั่งดนตรีห้อยหนู
ดี ดีจ๋า
ปุ๊บ
รุ่นนี้เรียนมานามานีค่ะ
เนี่ย
อ๋อ
เรียนอาจารย์ดนตรีนะ
เหรอโอ้ดีใจจังเลย
ทำแล้ว
ใจค่ะ
ส่วนนี้เขาอันนี้ขอโทษคุณสามีนะแล้วรุ่นเดียว
เดี๋ยวจะยกเว้นเสียงใหญ่หรือจะใช้เสียงรถแห่พร้อมนะคะ
อ๋อ สวัสดี อ๋อต้องถามก่อน
ผู้บริหารนะคะพร้อมนะคะ
<laughs> นี่ต้องคนนี้สัมภาษณ์หน่อย ลูกชายหล่อมาก
ผ้าป่าพร้อม
<laughs> สวัสดีคุณแม่
ไม่พร้อม
<laughs> ไม่
แต่
ดีใจเนาะนี่ก็เหมือนกันนะลูกชายเขาหล่อมากเลยแล้วก็จบมาแล้วด้วย
ถ่ายรูป เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เป็นที่ระลึกนะคะในงาน
นี่สิรักกันมากดื่มน้ำแก้วเดียวกันเลยเห็นไหมนี่ความเป็นเพื่อนน่ะ
ปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วนะคะหลังจากสร้างโบสถ์เสร็จนะที่เรา
เห็นไหมนี่ความอบอุ่นเนาะ จ้า แต่
ได้จัดผ้าป่า
ฮะ <laughs> อ๋อดีใจเนาะ
ผู้อำนวยการโครงการจิตเวชกำลังถ่ายรูปกับลูกศิษย์จิตเวชนะคะ
มาไหม อ๋อ เหรออ๋อนี่เหรอ อ๋อ เหรอดีใจดีใจเนาะได้
ขอบคุณนะคะ
มาเจอกันเนาะ
ร่วมขบวนแห่ได้เลย
วันนี้คงแห่กันสนุกสนานเนาะ
ตั้งขบวนนะคะ
เดี๋ยวติดตามรับชมในช่อง YouTube นะครับติดตามชม
รถใหญ่ขยับ ได้ไหมพี่ รถ
จ้าติดตามบ่อยไหม
ขยับได้รถได้ไหม ให้
ขอบคุณมากมากเลยจ้ะ
คนขยับรถให้
อ๋อ
รถใหญ่หน่อย
อ้าวคุณครูสวัสดีสวัสดี <laughs> สวัสดีครับรุ่นเดียวกันใช่ไหม
รับประทานอาหารกลางวันนะคะ ก่อนแห่กลับมาก็มีอาหารที่โรงรับอยู่ส่วนตอนเย็นก็จะมีอาหารอีกชุดหนึ่งนะคะ
อ๋อ เหรอ เป็นไงปัจจุบันก็
รับประทานด้วยกันอาหารของศิษย์เก่าด้วยกันนะ
ไม่ม .3 รุ่น 6พวกเราน่ะ
อ๋อ
คะ ศิษย์เก่าจากปัจจุบัน
ดีใจ เหรอ
ศิษย์ล่าสุดนะก็รับประทานด้วยกันนะคะ
ครับดีใจจังเลยเนาะแล้วในรุ่นมีกี่คนคะเนี่ย
เราจะได้รู้จักชื่อรู้จักน้อง รู้จักรุ่นรู้หลาน
ในรุ่นนั้นมีกี่คนนะครับ
แถวกันอย่างไร
รุ่นนี้ 27
นะคะ
27 27 28
อ๋อเหรอ เห <coughs> รอ
ตัวแทนมาครับ
เหรอ ไง เหรอครับ สวยสุดหล่อสุด ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากมากเลยสุขภาพกันต่อไปนะครับดีใจดีใจเดี๋ยวจะมาทางสวัสดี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 อันนี้รุ่นไหนครับอุ้ยนั่นไงลูกชายคุณแม่อยู่นู่นน่ะอันนี้รุ่นไหนครับผม รุ่นของหนูหนูนะครับ
รุ่น23ครับ
อ๋อมีกี่ท่านนะครับมีกี่ท่าน เบ็ดเสร็จในกลุ่มในรุ่นนะครับผม มันน้อยจัง20 กว่าบาทเหรอรุ่นคุณแม่ต้อง30 กว่าบาทอันนี้มาครบไหม เป็นไงหลังจากแยกย้ายกันไปหวนกลับมาเจอกันความรู้สึกนะยังแบบผูกพันกันอยู่เหมือนเดิมไหมครับ
พรุ่งนี้มันจะ
อะไรนะครับ โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณมากรักกันดีสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะครับดีใจดีใจสวัสดีสวัสดีครั้งหนึ่งอ๋อสวัสดี
รุ่น2519ครับผม
อ๋อ เจออีกแล้วเจออีกแล้วสวัสดีรุ่นเดียวกันเหรอ อ๋อสวัสดีสวัสดีโอ้ดีใจดีใจนี่รุ่นเดียวกันด้วยอ๋อดีใจจังเลยได้เจอนี่ก็รุ่นเดียวกันด้วยเหรอ เป็นไงบ้างสัมภาษณ์หน่อยมาเจอกันเดี๋ยวนานๆเจอทีอบอุ่นไหม <coughs> แล้วความสวยยังอยู่ไหมความสวยความงาม
ยังอยู่น้อยค่ะเหลือน้อยเหลือน้อยมาก
<laughs> ดีใจเนาะนี่ตั้งแต่ดาริ่งไปสัมภาษณ์ใครต่อใครความรู้สึกแต่รุ่นเหมือนกันเลยคืออาการแบบรุ่นเขาก็รุ่นเขาแบบเหมือนดีใจอ่ะ ใช่ไหมเดี๋ยวมาเจอกันไปเจอแต่ละรุ่นละรุ่นน่ะ มันเหมือนบรรยากาศย้อนหลังไปเนาะโอ้ดีใจแล้วทานข้าวหรือยังเนี่ย
ยัง
ยังไงวันนี้ก็เต็มที่เนาะ เต็มที่สนุกสนานเนาะ ขอบคุณขอบคุณอย่างมากมายก่ายกองให้สุขภาพแข็งแรงตลอดไปเด้อ สวัสดีสวัสดีสวัสดีรุ่นหนึ่งอ้าวมาแล้วเมื่อกี้เจอสวัสดีสวัสดี เนี่ยรุ่นนี้เจอหาที่โต๊ะนั่งก่อนเด้อนั่งตามสบายดูสิตาไปดูนั่นก่อน บรรยากาศท่านผู้ชมเอ้ยสนุกสนานมากเลยคุณครูสวัสดีรอบนี้ดีใจไหม ดีใจเนาะประทับใจปลื้มใจเนาะ
อนุสองสามบาทเตอ
ขณะที่ดาริ่งไปสัมภาษณ์
แยกแผนกลาบาทช่วงนี้คือคนเจ้าบาท
ต่างๆยังปลื้มใจ ไปเจอกองน้องๆรุ่นนะอุ้ย
คนเจ้าที่ตัด สิคัน
ครับ
ปีอย่างดีทุกปีเลยขอบคุณ
บอกจักรพงศ์บาทบันรับโม
ประทับใจเนาะขอบคุณมากๆเลยดีใจดีใจมากครับ
ยุพปา ตามที่ บอกจักรพงศ์บัน ขึ้น
โอเคท่านผู้ชม
สิทธิ์เก่าบาทบานมาร่วมเนี่ยแยกแผนกละ
ขอเก็บบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้กันเนอะเดี๋ยวรอช่วงติดตามเวลาแห่ดูสิสวยงามมากเลย
ไม่กลับติดโยซีน ช่วยจอคือวิเดียช่วงนี้คือปีโมงกับ2 โมงกับ
นั่นน่ะ วิวสวยตัวนั้นน่ะ อันนี้เต็นท์ <coughs> ประตูสวยงามมากเลยสวยสวย
2 นาที จะ3 นาทีบาทช่วยจอคือพวกที่เนี่ยมันใจโมคนที่อยู่ที่ทางบ้านก็มีเยอะนะครับ
สวยงามมากเลย โอเคครับสวัสดีครับ
รอเวลาถ้าเราออกไป